สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่หลุดไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกล้องตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะตัวผู้เวลาที่เป็นสัดนะคะ เขาก็จะ กระดิกหางแล้วก็สนใจตัวเมียนะคะ นี่ดูนะคะ ไม่สนใจไซส์เลยนะ เขาก็จะเหมือนกับสนใจแล้วก็ดมดมตัวเมียนะคะ แล้วก็ จะหาทางนะคะ หาทางขึ้นนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของเวลาที่ตัวผู้เป็นสัดนะคะ พฤติกรรมการเป็นสัดนะคะ ในกรณีที่เรายังไม่ได้ทำหมันนะคะ ตัวผู้ก็จะมีพฤติกรรมที่ อยากจะขึ้นตัวเมียนะคะ อันนี้นะคะ มีหลายคนถามว่าการเป็นสัดเป็นยังไงนะคะ ไม่ให้กัดหู ในระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรก็เข้ามาพิมพ์ถามได้นะคะ คุณโบกิฟมาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โห พิทบูเนี่ยค่ะ ดูพิทบูสิคะ พิทบูกับชิสุ พิทบูนอนหงายท้องนะคะ ที่อย่างเงี้ยไม่ขึ้นเนาะ ตอนแรกตัวผู้เขาขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอให้ขึ้นก่อนเนาะ เพราะตอนแรกก่อนที่หมอจะไลฟ์เนี่ยเขา ทำท่าขึ้นนะคะ หมอก็เลยเห็นว่าน่าจะเป็นแบบพฤติกรรมที่ทำให้แบบว่าคนอื่นๆได้เห็นนะคะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวหมอจะตอบคำถามไประหว่างรอเขาเป็นพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมของตัวผู้ที่เป็นสัดนะคะ เขาก็จะพยายามนะคะขึ้นตัวเมียนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หยุด หมุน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  เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> อันนี้นี่ ค่ะตะกี้เกือบจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น เพราะว่าพิทบูตัวผู้เข้ามาห่วงนะคะ เขาห่วงกันนะ เดี๋ยวให้ดูพิทบูตัวผู้นะคะ พิทบูตัวผู้เนี่ยเขาจะห่วงตัวเมียมากเลยตะกี้นี้ชิซูเกือบจะโดนกัดนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เวลาที่เราเลี้ยงตัวผู้สองตัวในบ้านเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดในกรณีที่เขาห่วงตัวเมียนะคะ ก็จะกัดกันได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ก็สรุปง่ายๆแล้วกันนะคะ ก็ในกรณีที่ เขา เป็นสัตว์นะคะ เขาจะอยากขึ้นตัวเมีย แล้วก็เขาจะไม่ค่อยอยากกินอาหารนะคะ คราวนี้ขออนุญาตตอบคำถามเอาละกันนะคะ เพราะว่าตะกี้ตัวผู้ไม่ได้ขึ้นให้เห็นเนาะ คุณโบกิฟนะคะ คุณหมอคะน้องหมาชิสุเพศเมีย7 ขวบแล้วยังไม่ได้ทำหมันแต่บริสุทธิ์อยู่ จะอันตรายไหมคะที่บ้านไม่ยอมให้ทำนะคะ แต่ก็เป็นห่วงน้อง คือในกรณีที่